ชั่วโมงนี้ของ Indy เอฟ เอ็ม สุภาวดีคำพิรานนท์นะคะ ก็กำลังเตรียมตัวที่จะนำเสนอข้อมูลสำหรับ Indy Society เช้าวันนี้ เช้าวันอังคาร หนึ่ง กรกฎาคม ทำตัวไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ <laughs> ผ่านผ่านหกเดือนมาแล้ว โอ้ยังมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับอะไรคะ ยังเหมือนกับเริ่มต้นนู่นนี่นั่นอยู่เลย ไม่ไม่กี่วันอ่ะเดือนใหม่อีกแล้วนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่จะต้อง make your mood นะคะทำให้ชีวิตเรามีความสุขกับการฟังเพลงสากล ที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ ตอนนี้ได้เวลาเรากำลังไลฟ์ข้อมูลที่จะนำเสนอในช่วงนี้ Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันสำหรับในเช้าวันใหม่วันนี้นะคะ ข่าวแรกค่ะ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยาราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ สี่ กรกฎาคมผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่สองสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นการปลดล็อกเวลาในการขายเครื่องดื่มในสถานที่ดังต่อไปนี้ค่ะ อาคารที่ให้บริการแก่ผู้โดยสาร ภายในสนามบินที่ให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศ สถานบริการตามกฎหมายว่าด้วยสถานบริการ โรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรม มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะเราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยหนึ่งข่าวท้องถิ่นจากนะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกับสมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย ขอเชิญร่วมเสวนาเพื่อสุขภาพ สูงวัยใจเกินร้อย ข้อเข่าดีชีวีมีสุข ในวันพฤหัสบดีที่ สาม กรกฎาคม เวลา เก้านาฬิกาถึงเที่ยง ณลานเวทีสุขภาพชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เรื่องข้อเข่า กิจกรรมสุขภาพ มี ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษภายในงาน เข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เราหยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้านี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
twenty-eight Indy F M.
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่